สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมค่ะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ1ถ้วยค่ะ6ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูบางคนเนี่ยนะคะ มีการ รีเทิร์นกับคนเก่าๆนะคะ เป็นการให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการ เขาเรียกว่า กลับมาคืนดีอ่ะ นั่นแหละ เป็นการกลับมาคืนดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไปคืนดี ขอคืนดีเขา หรือเขามาขอคืนดีคุณ แต่มันจะเป็นการกลับมาของคนเก่าๆ นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบ คนใหม่ไปเลย แต่คนใหม่ในที่นี้ก็คือเป็นคนที่เคยรู้จัก เป็นคนเคยคุ้นเคยชินอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะ แล้วก็พอโตขึ้นนะคะ กลับมาเจอกันก็มีการพูดคุย มีการแบบ คุยกัน ที่ไม่ใช่เพื่อนแล้วอะอาจจะเป็นคนคุยหรืออาจจะเป็นคนรักไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่10ถ้วย และเป็นไพ่3ถ้วย ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น มันมองว่ามันมีโอกาสที่ในความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาดีขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ จะมีการ พาไปเจอครอบครัว พาไปเจอเพื่อน ออกงานเปิดตัวมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ค่อยๆ พัฒนา ประคับประคองและดำเนินไปอย่างมั่นคง ถึงแม้ว่ามันจะช้า แต่หมายมองว่ามัน มั่นคงและมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะคะ ซึ่ง หมายมองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ safety พอสมควรนะคะสำหรับชาวธนูในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งบรรยากาศมันชื่นมื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ มาดูกันว่าชาวธนูกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธนูก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่เดทนะคะ ใจเย็นๆนะ ขึ้นเดทมาใบแรกก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งสรุปด้วยไพ่ใบเดียวเนาะ อัศวินถือถ้วย น่าจะเป็นคนเก่าๆจริงๆนั่นแหละนะ ไพ่เดอะฟูค่ะ และเป็นไพ่7ถ้วย <coughs> ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ การกลับมาในครั้งนี้คุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่ วางแผนอนาคต นะคะ คุณ คุณคิดถึงภาพอนาคตแล้วอะว่า ใน 1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปีข้างหน้า กับคนคนนี้จะเป็นยังไง ในอนาคตที่คุณวาดฝันจินตนาการมีเขาคนนั้นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าการที่ณปัจจุบันเนี้ยที่มีเขาอะคุณรู้สึกแฮปปี้รู้สึกสบายใจ รู้สึก ผ่อนคลายได้ นะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าจากในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น วาสนา บุญนำพากรรมนำพาก็แล้วแต่หรือแม้แต่จะเป็นแบบสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณ ขอพรน่ะขอบคุณพรทุกอย่างที่ทำให้เขากลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง คุณแฮปปี้ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นนะคนที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูคิดถึงเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกัน Hangman ค่ะ <coughs> Justice นะคะ อัศวินถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ Hierophant ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม มีธาตุน้ำด้วยนะคะ กรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขามองว่า คุณเข้ามา ในชีวิตเขาเป็นเหมือนแสงสว่างอะ จากที่เขา ดำเนินชีวิตไปแบบ ประมาท แต่พอมีคุณเขารอบคอบมากขึ้น เขาใจเย็นมากขึ้น คุณเหมือนน้ำเย็นเข้ามาทำให้เขาเย็นลง สบายใจขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขามองว่า คุณคือคนที่สามารถที่จะเติมเต็มและทำให้เขาเย็นลงได้ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะเป็นไพ่10ไม้เท้า Magician นะคะ 3เหรียญค่ะ และเป็นไพ่คิงถือดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ก็น่าจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไร หลายๆอย่างแหละเนาะ ความสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็มีการปรับตัวเข้าหากัน มีการพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง มีการ เขาเรียกว่าอะไรแนะนำให้รู้จักนะคะ ใน part ของเพื่อน ร่วมงาน สังคมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันคือการปรับตัวทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนู ขอคำแนะนำนะคะ 1เหรียญค่ะ 2เหรียญนะคะ คิงถือไม้เท้า และเป็นไพ่5ไม้เท้า ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตามหน้าไพ่แนะนำว่า ถ้าจะให้มันดีนะคะ มองให้มันเป็น ของมีค่า ความสัมพันธ์นี้คือความสัมพันธ์ที่มีค่า ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคอง ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใจเย็น มีการวางแผน ไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรยังไงปัญหาที่เข้ามาคุณและเขาต้องมั่นคงต่อกันในเรื่องราวของจิตใจ นะคะ แล้ววางแผนอนาคตร่วมกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดินหน้าบ้างถอยหลังบ้าง แต่ ให้ก้าวไปพร้อมๆกัน นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธนูเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ